สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้น ดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ สิบสอง นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับตีสามนะตีสามห้านาทีนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงๆดวงดีดวงสมพงษ์กันนะครับผู้ให้ผู้รับนะครับวันนี้มีอะไรมาฝาก ทุกท่านมั่งก็มาชมกันได้เลยนะครับ พิจารณาดูนะครับวันที่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นดาวโจนส์เช้าตีสามห้านาทีนะครับ ของเช้าวันที่สิบสองนะ ตีสามก็คือวันพุธเช้าวันพุธตีสามห้านาทีแหละ เด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หก สอง หก สอง สอง แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สองส่วนเลขวินนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้านะครับประมาณนี้นะครับชวนชอบค่อยจัดนะครับอืมเอามาดูใกล้ๆคราวนี้ดูใกล้ๆ เด่นนะครับเด่นนี่นะเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวเจาะเด่นคือหนึ่งนะครับ ตัวรองคือสองนะส่วนชุดวินตามนี้นะครับประมาณนี้หนึ่งอะไรคราวนี้หนึ่ง หกเจ็ด เน้นที่ตรงนี้นะครับ เน้นที่ หนึ่งห้าสองห้าหนึ่งหกสองหกหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งเก้าสองเก้าเน้นทางนี้นะทางนี้นะครับทางนี้นะ ส่วนทางนี้คือตัวรองนะครับใครจะรูดก็รูดที่หนึ่งเป็นหลักนะ สองเป็นรองนะครับ ศูนย์ใครชอบตัวกันก็จัดไปนะครับ หนึ่งนะครับเป็นหลักนะตามนี้นะครับดาวโจนส์เช้าดาวโจนส์เช้านะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับตีสามห้านาทีใครยังไม่ตื่นก็ไปลุ้นตอนเช้าเอานะใครตื่นแล้วก็ มาลุ้นๆด้วยกันก็ได้ตีสามห้านาทีนะครับอืมแต่อาจารย์ยังไม่เคย ลุ้นสักทีเพราะว่าจะตื่นประมาณตีสี่หรือบางทีก็ตีสามเลยอะไรเงี้ยก็ คือตื่นขึ้นมามันออกแล้วอ่ะประมาณนี้ทุกที จะเรียดจะใกล้เคียงกันนิดหน่อยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ